อันนี้โบบีจะมา แชร์เคสเกี่ยวกับ Flex เหมือนกันนะคะคืออายุรุ่น
อ๋อ
B นี่แล้วอายุอายุรุ่นนี้นะคะรุ่นนี้เนี่ยก็แบบว่าพอเคิร์ลก็ก๊อบแก๊บกันแล้วเนาะ อ่ะบีมีเพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ยค่ะอายุขนาดนี้เนี่ยเวลาไปเที่ยวกันนะเวลาไปเที่ยวเนี่ยขึ้นรถนะขึ้นก็โอยลงก็โอย
อืม นั่งก็โอย
ขึ้นบันไดเออนั่งก็โอยขึ้นบันไดกันก็โบนอ้องแอ้งอ้องแอ้งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่เราก็ชอบเที่ยวนะคือตอนนี้มันเป็นวัยที่ต้องเที่ยวแล้วไงเพื่อนที่เที่ยวด้วยกันเนี่ยเขาเล่นแบดแล้วก็ล่าสุดก็คือมีอุบัติเหตุล้มไงเล่นแบดแล้วก็ล้มเข่าเดี้ยง เข่านี่แบบอันแบบเป็นเยอะขนาดจริงๆแล้วต้องไปผ่าตัดอะ
อืม
แต่ว่าความที่เขากำลังสร้างบ้านเขากำลังแบบว่ามีต่อเติมบ้านให้ลูกสาวลูกเขยอะไรอยู่อย่างนี้เขาก็เลยยังเอ๊ะถ้าเกิดตัดผ่าตัดเข่ามันก็จะต้องใช้เวลานานใช่ไหมคะเขาก็เลยยังไม่ไปเขาก็ทนเดินแบบว่าเจ็บๆไปอย่างนั้น
อืม อืม
พอเห็นบีเริ่มโพสต์อันนี้ปุ๊บเนี่ยนะเขาบอกบีจองก่อนเลย มาเมื่อไหร่บอกด่วนใช่ไหมพอมาปุ๊บบีก็ส่งให้เขาทานเลยเขา feedback มาตั้งแต่อาทิตย์แรกที่เขาทานเลยนะเขาบอกว่าบีอาทิตย์แรกนี่มันรู้สึกได้เลยนะว่าเออมันมันเป็นทรายที่ดีเพราะว่าเขาปวดแบบปวดมันนี้มานานมากอย่างเงี้ยพอทานอาทิตย์แรกเออมันเฮ้ยมันลงเลยอย่างเงี้ยมันคล้ายๆว่าเฮ้ยมันปักหัวลงแล้วนะคือกำลังวันละซองเดียวเองนะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อวันละซองอืม
ใช่ แล้วตอนนี้เนี่ยผ่านไปเดือนหนึ่งแล้วเพราะว่าเขาสั่งกล่องที่สองแล้ว
ค่ะ
อ่าเขาบอกว่าดีดีขึ้นมากเลยตอนนี้ตรวจงานที่บ้านเนี่ยเดินขึ้นลงบันไดเนี่ยไม่ไม่มีปัญหา
โอ
แต่เอ้อแต่คือมันก็ยังหายไม่หมดก็มันยังขาดอยู่นะเขายังไม่รู้ว่าในที่สุดแล้วยังจะต้องผ่าไหมแต่ว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้ปวดทรมานเหมือนเมื่อก่อนตอนนี้เขาเดินตรวจบ้านเนี่ยเขาไม่ปวดทรมานเลยอ่าทานมา
อื ม
หมดไปหนึ่งกล่องแล้ววันละซองอันนี้สั่งกล่องสองไปแล้วค่ะ
อ๋อเฟรก
สุดยอด
อ่า